บริษัทภะกาดะสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูรถดำนาขนาด 4 แถวนะคะ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะคะ รุ่น HPJ 400 นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะเป็นรถดำนาคูโบต้านะคะ ที่ทำคู่กับฮิตาชินะคะ จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ ขนาด 6 แรงม้านะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ อันนี้นะคะเราจะแปลเป็นภาษาไทยให้ใช้งานง่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆคันนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะถือว่าสภาพสวยเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับกอนะคะ มากน้อยนะคะ อยู่บริเวณด้านหลังแผงนะคะ นี่ค่ะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของหัวปักกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ หัวปักนี่เราก็ถอดเช็คนะคะ ล้างนะคะ อาจจะมีใหม่ให้หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ มีการจิกก้าของเขานะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ความพร้อมเพรียงของหัวนะคะ อันนี้นะคะเป็นคันขนาดกลางนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ท่านใดที่มีที่นา ประมาณ 10-20 ไร่นะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะคันนี้ ซึ่งถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0809419799 ได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ